ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีใดจะได้ครอบครอง ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีใดจะได้ครอบครอง ผมทำงานด้านนี้มาเกือบ 10 ปี รู้ดีว่าในยุคโควิดแบบนี้จะต้องลงทุนอะไรเพื่อให้มีผลกำไรและผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ ยากครับที่จะทำให้ที่ดินเป็นรูปแปลงแบบนี้ ที่ดินแปลงหนุนดวงแปลงนี้เป็นแปลงช้างมงคล เป็นงวงช้าง ฉะนั้นผู้มีบุญที่จะได้นั่งช้าง ท่านใดที่ครอบครองที่ดินที่บริเวณงวงช้าง ท่านก็จะได้กินไม่รู้จักหมด ไม่รู้จักสิ้นในชาตินี้ และท่านใดที่ซื้อที่ดินที่อยู่บนหัวช้างหรือเศียรช้างนะครับ ท่านก็จะได้สุขสบายตลอดชาติตามความเชื่อในตำรับตำรานะครับ ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง ฉะนั้นที่ดินทุกแปลงนะครับจะได้สัมผัสกับบรรยากาศน้ำสัมผัสกับบรรยากาศเขา และหลังโฉนดที่ดินหงส์ก็จะมีตารางวาอยู่ทั้งหมด 45.6 ตารางวา ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง หลังโฉนดที่ดินแปลงมังกรก็จะมีตารางวาอยู่ในโฉนด 78.9 ตารางวา 32 แปลง ที่ดินหงส์มีทั้งหมด 16 แปลง ที่ดินมังกรมีทั้งหมด 16 แปลง รวมแล้ว 32 แปลงนะครับ และตอนนี้มีคนจับจองไปแล้วทั้งหมด 4 แปลง ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง ผมอยากบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าเศรษฐีท่านใดที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้เมื่อท่านซื้อแล้วเราจะพัฒนาร่วมกันทำโครงการสีเชียงใหม่ไทยแลนด์เป็นพูลวิลล่า luxury resort ที่เชียงใหม่เพื่อสร้างความภาคภูมิใจสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนเชียงใหม่นะครับและเมื่อท่านร่วมลงทุนแล้วท่านก็จะมีผลตอบแทนที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง ผมเป็นคนกรุงเทพแต่มาอยู่ที่เชียงใหม่ประมาณเกือบ10 ปี เวลาไม่กี่นาทีผมไม่สามารถบอกท่านได้ว่าทำไมผมถึงเลือกที่นี่ และที่ดินแปลงนี้นอกเหนือจากท่านจะได้ครอบครองแล้ว ผมยังซื้อที่ดินแปลงนี้และอยู่อาศัยที่ดินแปลงนี้กับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องผมณที่ดินหนุนดวงแปลงนี้ด้วยเพราะผมอยากจะให้ที่ดินนี้มันหนุนดวงผมตลอดชาติ ที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง ที่ดินหนุนดวงแปลงนี้ครับมีคลื่นทะเลเทียมทั้งหมด 32 แปลง จะได้ซัดความมั่งคั่งและโชคลาภความร่ำรวยให้กับท่าน และที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่มีหน้าน้ำหลังติดเขาเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่าตลอดชีวิตนี้จะไม่มีที่ดินแปลงใดมาสร้างบ้านเรือนขวางท่านเพราะด้านหลังเป็นภูเขานะครับที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง หลังจากที่ท่านได้ซื้อแล้ว เราจะร่วมกันพัฒนาเป็นโครงการสีเชียงใหม่ไทยแลนด์ใกล้แกรนด์แคนยอนเป็น luxury pool villa ซึ่งจะพัฒนาเป็นรีสอร์ทเชิงท่องเที่ยวเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้มีงานทำและให้คนทั้งประเทศไทยได้มาเที่ยวที่สีเชียงใหม่ครับถ้าท่านอยู่แล้วไม่ happy ทางโครงการยินดีซื้อคืนท่านภายใน 10 ปี และให้ผลตอบแทนท่านอย่างคุ้มค่าที่ดินหนุนดวง 32 คนในประเทศไทย เศรษฐีท่านใดจะได้ครอบครอง 1978 เชียงใหม่สยามประเทศเรียลเอสเตทกรุ๊ปและบริษัทปลดปล่อยเทรดดิ้งประเทศไทยนะครับเราได้จับมือร่วมลงทุนกับบริษัทไทยจีน ซึ่งผมกล้าบอกได้เลยว่า lake view ของที่ดินหนุนดวงแปลงนี้เป็นแปลงแรกๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีคลื่นทะเลเทียมด้วย เพื่อที่จะซัดความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับท่าน